เชื่อว่าถูกใจแฟนๆแล้วครับโดยเฉพาะช็อตน็อกสวยๆนะครับ อ่ะมาดูรูปแบบสาวหล่อครับ กับสาวนักสู้จากสหรัฐอเมริกาครับมาร์กาเร็ตวาครับ Muay Hardcore
วันนี้ต้องต้านให้อยู่เลยครับลมมณี ต้องอาศัยอยู่วงนอกครับ หมัดแยบซ้ายทำงาน จิ้มขวาลำตัว โอ้โหซ้ายเข้าเต็มๆครับ จิ้มซ้ายโอ้วันนี้หมัดหน้าทำงานดีครับ
แย่ไปด้วยครับโรมานี รู้ว่าวาเน็กนั้นแข็งแรงแข็งแกร่งครับประเภทเดินชนเดินอัดไปด้วยเข่านะครับ หงทองมวยไทยส่งเข้าประกวดครับมาร์กาเร็ตวาเน็กสายล้วนๆ
เลือดกำเดาเริ่มมาแล้วครับมาการเร็ต
ว่าประเภทตีหัวเข้าบ้านครับโรมานีครับ เตะวนต่อยวนโอ้
โอ้โห
ย
เลือดทะลักเลยครับแบบนี้
พี่หมอคณิตขึ้นไปดูครับ ไหวไหม เป็นห่วงตรงสันจมูกครับเอาเลสโกครับไปยังไปได้ครับ
อ่ะไปดูต่อครับ โอ้โหวันนี้มาแบบนิ่งๆเลยครับลมมณี ไต่ขวาต่อยขวาครับมาเป็นไม้คู่
เอาครับไม่ตกใจครับมาร์กาเร็ตวันนี้โอ้โหแต่ว่าเลือดค่อนข้างจะเยอะครับ ประกอบว่าเจ้าตัวก็ผิวสีขาวด้วยนะครับ นี่ครับโพรงจมูกมีปัญหาแล้วครับแบบนี้ครับ โอ้แล้วเดินเข้าหาอย่างนี้โอ้ยจิ้มขวาเอากรรมการจะให้โอกาสครับ
อ่ะไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมาต่อ แต่ว่าเชื่อว่าตอนนี้ครับระบบหายใจมีปัญหาแล้วครับมาการเร็ต วันนี้ทำการบ้านมาดีครับลมมณีโอ้โหต้องให้พี่หมอดูอีกครั้งหนึ่งแล้วล่ะครับ
แม่ไหวหรือเปล่าครับ สันจมูกครับปัญหาตรงนั้นแล้วครับโอ
โอ้โหเรียบร้อยครับจบเลยครับ
้ แม่ไม่ไหวครับ
แต่ยิ้มสวยยิ้มหล่อเลยครับลมมณีวอสันใต้ อือหือวันนี้เผด็จศึกแค่ยกแรกครับ ไม่น่าเชื่อครับ ปกตินี่มาการเร็ตวานเน็กนี่เป็นประเภทมวยเข่าขุนช้าครับ
โอ้โหก้าวหลอก หลอกเหมือนจะถีบขวาครับแต่ว่าหมัดซ้ายมาลูกนี้นะครับ เข้าเต็มสันจมูกเลยครับไม่ครับโอ้โหโดนแต่ละดอก ก็โดนหมัดวาเน็กเหมือนกันครับแต่ว่าเป็นปลายๆครับเตะขวาต่อยขวามาอีกแพ็คหนึ่ง
อือหือ
ไม่ครับดึงจังหวะสองนะครับ หล่นเลยครับลูกนี้ ต้องดูถึงสองครั้งครับแล้วดูแม่เลือดเยอะสันจมูกครับ
สาวจากสระบุรีครับลมณีวอสันใต้เอาชนะเทคนิคอล Knockout มาการเร็ตวานเน็กในยกแรกครับ